โอ้แสบตา
สอบสวนไงสอบสวน
แฟนมึงเหรอ
สอบสวนไหม
ประเด็น
มีกบอย่าก้มเลยหัวล้าน
โอ้ยมันไม่ทันละไม่ทันละป้า
เหี้ยโคตรล็อกเลยอะ
ชาวล็อก
เฮ้ยไม่ balance เลยไม่ balance อีกข้างเลย
ล็อกเนสกราฟไม่ทราบ
ผมไม่ไอ้กบไปโคตรกล้าเลยว่ะ
ใครสั่งให้ทำวะเฮีย
ไอ้ซัว ไอ้ซัว ไอ้ซัวบอกไอ้ดำไอ้ซัว นี่ไอ้บ้าซัว
เฮ้ยอีกข้างอีกข้าง
เฮ้ยพี่เฮ้ยอีกอีกข้างอีกข้างนี่ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเสียวเปล่านั่นมันอีกครึ่ง
แป๊บเดียวช้อนขึ้นหน้าไม่เอานะ
ประเด็นไป
ไอ้กบไอ้กบ
พอแล้วพี่
มึงมึงไอ้กบไม่
พอ
ฟังก่อนไอ้กบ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 กบกบกบเดี๋ยวก่อนกบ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 มึงดูรอยสักเลยเนี่ยผมมันไม่เต็มอ่ะเติมแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหม
ยิ้ม ยิ้มอ่ะชีก็ยิ้ม
ไอ้เหี้ยตึง
ขายให้พี่ชีกินเหล้าเหรอเนี่ยขายให้พี่ชีกินเหล้าพี่ชีไม่เมาหรอกผมรู้รักพี่ชีมาก
เหี้ยตรงไหนแล้ววะ
แฟนพี่ชีไปไหนวะ
ก็นั่นไงเขาถึงไม่ค่อยได้นอนไงไม่มีแฟนคอยกอด
นี่คัตเติ้ลบัตรอะไรไม่รู้
ก็นอนหน่อยเถอะ
เย้โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยกบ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 
ไปพี่
ไอ้เหี้ยตบหัวแล้วรูปเราชัด โอ้ยแต่มือดึงอะ
โอ้โหจับมือพอ
แต่มือรับนะ
เฮ้ยใครมีไม้ขีดไฟมั้งอ่ะ กบ ใครมีไม้ขีดไฟมั้งอ่ะ เอาไม้ขีดไฟ